ตกกลางคืนณที่ร้านกาแฟเฉินหยวนก็เดินเข้ามา อ้าว มาแล้วเหรอ ขอโทษที่รบกวนหน่อยนะ พอดีว่าช่วงนี้ฉันมีเรื่องไม่สบายใจนิดหน่อยอ่ะ เลยอยากหาเพื่อนคุยด้วย ไม่รบกวนนายเกินไปใช่ไหม ครับ ไม่เลยครับ ว่าแต่คุณหลินเป็นอะไรหรือเปล่า ดูเหมือนมีเรื่องเครียดๆนะ เอ่อ พอดีว่าเจิ้งเชี่ยนสามีฉันนะนะ วันๆยิ่งไม่ค่อยกลับบ้าน แถมช่วงนี้ก็มีกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงติดตัวกลับมาด้วย ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรมา แต่ฉันก็แอบคิดนะ ว่าเขาอาจจะไปเที่ยวผู้หญิงข้างนอกมา ฮ่า พลางคิดว่า แต่จะว่าไปลึกๆแล้ว ฉันเองก็มีใจให้เฉินหยวนอยู่นะ พร้อมกับถามขึ้นว่า นี่เฉินหยวน นายเป็นแฟนกับเฉินนาเหรอ เออ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ งั้นที่นายออกมาดื่มวันนี้กับฉันนี่ เขาไม่รู้เหรอ ไม่รู้หรอกครับ แต่ถึงรู้เธอคงไม่ว่าอะไรหรอก เป็นอย่างนี้นี่เอง แต่แล้วฤทธิ์แอลกอฮอล์ก็ทำให้เธอเริ่มกล้าขึ้น นายจะว่าอะไรไหม ถ้าฉันจะบอกว่า
ถ้าฉันอยากให้นายกอดฉันหน่อยอะ
อืม
ไม่ถือใช่มั้ย
งั้นก็มานั่งนี่สิ แล้วเธอก็ขยับเข้ามาใกล้ตัวชายที่อยู่ตรงหน้า ฟึบ ผมถามอะไรหน่อยสิ คุณออกดื่มกับผมแบบนี้ เขาไม่รู้หรอ เธออย่าเอาเรื่องเขามาพูดให้เสียเวลาเลย พร้อมกับโน้มตัวเข้าไปจูบ อืม เออ นี่มันในร้านกาแฟของน้าหนาเลยนะ แถมตอนนี้ฉันก็มาจูบกับผู้หญิงคนอื่นด้วย แบบนี้มันไม่ให้เกียรติเธอเลยนะ ฮ่า จะว่าไป ฉันก็เป็นผู้ชายเลวอยู่ดี คิดอะไรอยู่วะ พร้อมกับจูบตอบอย่างเร้าร้อน หืม ฉันว่ามันไม่ดีหรอก อะไรกัน นี่คุณเปลี่ยนใจแล้วเหรอ ถ้าไม่ไหว เดี๋ยวให้ฉันช่วยนะ ไม่ได้หรอก มานี่มา อืม นี่มันสวรรค์ชัดๆฮะ ฮ่า เธอโน้มตัวลงนอนด้วยความเหนื่อยล้า นี่ผมยังไม่เสร็จเลยนะ อืมนี่มันรู้สึกดีชะมัด แปลกจัง ของเธอเกิน หกสิบ เลยเหรอเนี่ย แล้วระบบก็ได้ปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง ขอแสดงความยินดีด้วย ค่าความสัมพันธ์ได้เพิ่มขึ้นถึง ห้า คนแล้ว ภารกิจสำเร็จ ระบบกำลังจัดการมอบรางวัลดังต่อไปนี้ บัตรเรียนรู้ประสิทธิภาพคูณ สอง บัตรแลกชุดทักษะเฉพาะทาง พร้อมกับจับฉลากชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ฮ่า นี่สินะ เจ๋งชะมัดเลย ฉันไม่คิดเลยว่าระบบจะประเมินแค่ค่าความสัมพันธ์ แต่ยังรวมจำนวนของผู้หญิงให้ด้วย แต่ฉันขอดูหน่อยนะ ว่าคราวนี้มีของอะไรดีบ้าง ไหนลองดูซิ พร้อมกับกดไปที่บัตรเรียนรู้ประสิทธิภาพการอ่านหนังสือ สามารถจำได้ทันที ประสิทธิภาพของแต่ละบัตรใช้งานได้หนึ่งถึงชั่วโมง นี่มันของดีจริง ๆ บัตรเนี่ยสามารถทำให้ฉันไม่ต้องเสียเวลาจำเลย
บัตรจับฉลากมีโอกาสสุ่มได้บัตรที่หลากหลายชนิด เช่น เพิ่มค่าความสัมพันธ์ วัตถุทางกายภาพ และธุรกิจหรือจะเป็นเงินสดก็ได้ นี่มันสุดยอดไปเลย แต่แล้วคุณหลินเธอก็ได้จ้องไปที่เชิญหยวน ดูเหมือนว่าคุณจะมีความสุขมากสินะ แต่จะว่าไปฉันก็ไม่เคยมีความสุขแบบนี้มานานแล้วเหมือนกัน ถ้างั้นฉันกลับก่อนนะ แล้วนายก็ควรกลับได้แล้ว ถ้ามีโอกาสคราวหน้าเราค่อยกันต่อนะ <laughs> ฮิฮิ หึง ยังมีคราวหน้าอีกเหรอ เธอต้องการอะไรจากเราอีกเนี่ย
พอเชิญหยวนเขาได้กลับมาที่ห้อง ก็ได้เปิดดูโทรศัพท์อีกครั้ง โหชาวเน็ตเอ้ย ไม่มีใครขับรถรู้หรอกหน้า ข่าวพูดมั่วทั้งนั้น <sighs> นี่ไม่ไม่รู้จะสรรหาคำใดมาพูดจริงๆ โกหกทั้งเพ โม้เกิน ถ้าจะเอาไว้อ่านขำๆเนี่ยก็ถือว่าฮาใช้ได้อยู่หรอก <laughs> ไม่ต้องเสียค่าเงินสักแดงเดียว เอ๊ะ นี่มันคอมเมนต์ของฝูงหญิงจือที่ส่งมาให้ฉันเหรอเนี่ย ถึงจะมีคนด่ามันก็เป็นข่าวดีนะ ยิ่งมีคนสงสัยอ่ะ ก็ยิ่งเกิดกระแสถกเถียงขึ้นมากนะ ถ้างั้นเธอก็เริ่มปล่อยข้อมูลบางอย่างของฉันได้แล้ว อย่างเช่น ฉันเรียนอยู่คณะไหน ปีไหน ภาคอะไร แต่ไม่ต้องบอกชื่อหรือห้องเรียนฉันนะ โอเค ได้เลย ขึม งั้นพักโปรเจกต์นี้ไว้ก่อน ฉันอยากดูของขวัญจากระบบแล้ว ขณะนี้คุณสามารถสุ่มรางวัลได้สองครั้ง ต้องการจะสุ่มเลยไหม แน่นอนอยู่แล้ว ขอแสดงความยินดี คุณได้รับร้านค้าเหนือที่ ห้าร้อย ตารางเมตร สถานที่โครงการของหยุนฉีหย่าเหวียน คุณกรุณาไปรับสิทธิ์นี้ได้เลยภายในหนึ่งสัปดาห์ โห เจ๋งใช้ได้เลย ได้ร้านค้าของโครงการหรูด้วย อยู่ในเมืองอีก ถ้าเป็นแบบนี้รายได้ของฉันคงเพิ่มขึ้นอีกทางแน่เลย ถึงฉันจะไม่ได้เปิดร้านเอง แต่ฉันสามารถกลายเป็นเจ้าของอสังหาได้แบบง่าย ๆ เลย เอ๊ะ แต่ว่ามันยังสามารถสุ่มอะไรได้อีกนะ ปิ้ง ขอแสดงความยินดี คุณได้รับสิทธิ์แก้ไขค่าสถานะด้านฟิตเนสสองครั้ง เปลี่ยนค่าสถานะฟิตเนสงั้นเหรอ งั้นก็เท่ากับว่า สามารถเปลี่ยนหุ่นของฉันให้ขึ้นมาฟิตได้อีกนะสิ แต่จะว่าไปฉันเป็นคนผอมนะ จะเพิ่มน้ำหนักก็อาจจะยาก งั้นเปลี่ยนน้ำหนักเลยละกัน กำลังเปลี่ยนค่าสถานะเพิ่มน้ำหนัก กำลังดำเนินการ อืม การเปลี่ยนแปลงเสร็จสิ้นแล้ว ปิง ปิง นี่ เสร็จแล้วเหรอ ฟิตเปรี๊ยะ นี่มันดีกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีก เพิ่มกล้ามไปตั้ง ห้า กิโลเลยนะ แถมฉันยังเล่นไม่ถึงเป้าด้วยซ้ำ แต่ผลลัพธ์เห็นได้ชัดเลยอะนี่มันสุดยอดจริง ๆ ถ้าเป็นอย่างนี้สาวๆ คงกรี๊ดเต็มแน่ ตอนนี้ดูเหมือนว่าระบบจะสุ่มแจกแต่ของที่ฉันชอบสินะ <laughs> สงสัยต้องหาคนมาเพิ่มแล้วสิ คลิก ตอนแรกฉันก็ตั้งใจจะไปเรียนกับอาจารย์นะ แต่ตอนนี้มีการเพิ่มความจำ งั้นใช้เลยละกัน และแล้วเขาก็ไปฟิตเนสกับหลิวเมิ่งอีกครั้ง พร้อมกับซื้อรถหรูให้เฉินหน้า และตัวของเขาเอง นี่ นี่ ผู้ไทยเห็นไหม คนที่ลงทุนธุรกิจนั้นน่ะ คือเด็กจากคณะบริหารเชียวนะ แถมตอนนี้ยังขับรถหรูด้วยอ่ะ เห็นพวกเขาคอมเมนต์กันว่าเป็นเรื่องแต่งอ่ะ ฉันว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องจริงหรอกมั้ง ในมหาลัยเนี่ยไม่มีใครรวยแบบนั้นหรอก แต่รถที่เขาขับอ่ะ ตั้งสามล้านเลยนะนั่น ใช่ใช่เขาเงินที่ไหนมาซื้อเนี่ย และแล้วเวลาได้ผ่านไป รุ่นพี่คะ ฉันได้ยินข่าวมาว่าบ้านรุ่นพี่มีบริษัทอยู่แล้วไม่ใช่หรอคะ แล้วทำไมยังถึงให้เกียรติมาร่วมงานนี้อีกล่ะ เออพี่ก็ถือว่ามาหาประสบการณ์จากบริษัทอื่นนะสิ เพื่อมาเป็นบทเรียน รู้กลยุทธ์ เพราะทำงานเกี่ยวกับบริษัทก็ต้องหาความรู้เพิ่มอยู่แล้ว เออ นี่ รุ่นพี่ ถ้าหนูหาที่ฝึกงานไม่ได้ งั้นหนูไปฝึกงานที่บริษัทพี่ได้ไหมคะ ได้อยู่แล้ว ถ้าพวกน้องสนใจก็ส่งเรซูเม่มา เดี๋ยวพี่ช่วยพูดเอง มันไม่ยากหรอก โห ทำไมพี่ใจดีจังเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วเผื่อน้องๆผู้ชายด้วยนะ ถ้าสนใจก็ลองส่งใบสมัครมาดู เดี๋ยวพี่ช่วยดูให้ สบายอยู่แล้ว แต่เมื่อนักเรียนชายอย่างนั้น ก็หมั่นไส้ขึ้นมาทันที น้อย ไอหมอนี่ แม่งคือใครกันวะ ทำไมถึงมา show off อวดสาวอย่างนี้วะ จริง แถมอวดเยอะเกินไปไหมเนี่ย เหมือนมาข่มเราชัดๆเลย แต่ฉันว่านะ รุ่นพี่เราคนเนี้ย ทั้งหล่อทั้งเก่ง แถมถ่อมตัวอีกต่างหาก ไม่เหมือนกับเฉินหยวนที่วันๆ เอาแต่ตามจีบสาวอยู่นั่นน่ะ แถมก็เปย์ไม่เลือกหน้าด้วย เปิดแค่ร้านกาแฟ แต่เนี่ยมีบริษัทของตัวเอง ต่างกันว่าฟ้ากับเหวเลยนะ เออ รู้แล้วนะฉันรู้แล้วว่ามันน่ะทำอะไรกับฉันบ้าง ฉันไม่ได้ปลื้มมันสักหน่อย เออสวัสดีครับ น้องเถียนใช่ไหมครับ ตอนบ่ายน้องว่างไหมครับ ถ้าแนะนำงานเสร็จแล้วเราไปกินข้าวด้วยกันไหม อืม ได้สิคะ เสียงรถก็ได้มาจอดที่หน้ามหาลัย นี่มันไม่ใช่รถของนักเรียนมหาลัยสักหน่อย ขับเข้ามาจอดที่นี่ได้ไง แต่เดี๋ยว นั่นนั่นมันรถสปอร์ตใช่นะ ทุกคนต่างก็พากันหันหน้ากลับไปมอง โห นั่นมันรถหรูเลยนะนั่น คนที่ขับรถยี่ห้อเนี้ยต้องเป็นนักธุรกิจชัวร์ฉันก็ว่างั้นแหละ น่าสนใจกว่ารุ่นพี่อีกนะ ถ้าฉันได้รู้จักก็คงจะดี แต่แล้วพอหันกระจกลงมา เสียงเฉินหยวนก็ได้พูดขึ้นว่า เราหวง เราเฉา พวกนายมัวทำอะไรกันอยู่เล่า ฉันมารับแล้วเนี่ย เดี๋ยวฉันไปส่งที่หอเอง ฮะ นั่น เอ๊ะ เฉินหยวนนี่นา รถคันนั้นเป็นของเขาเหรอ ทำไมเขาถึงรวยแบบเนี้ยทำเอาเพื่อนสนิทถึงกับอ้าปากค้าง แกนี่ก็โผล่มาได้จังหวะพอดีเลยนะ แต่พอกำลังจะเดินไป ปึก นี่ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเป็นรถของเขาจริงอะไหนลองดูสิ ต้องมีคนอื่นอยู่ในรถอีกแน่ๆ แต่พอเธอมองผ่านกระจกในรถ กลับไม่มีเงาใครอยู่ในรถเลย นี่ เธอจะมองอะไรขนาดนั้น ทำตัวแปลกๆอยู่นั่นแหละ ไม่เคยเห็นได้ไง นี่หลบหน่อยสิ พอดีว่าฉันจะขึ้นรถกับพี่ชายของฉันน่ะ และรถก็ได้วิ่งออกไปด้วยความแรง โห นี่ เศรษฐีระดับท็อปเลยนะนั่น เฮ้อ เธอจะว่าอะไรไหม ถ้าเราไปขอโทษฉันหยวนในตอนนี้ เธอว่าเขาจะยอมรับคำขอโทษจากเราไหม คือฉัน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่แล้วเรื่องของฉันหยวนขับรถสปอร์ต ก็ได้แพร่ออกไปทั่วมหาลัย ทำเอาสาวๆในมหาลัยต่างก็สนใจในตัวของเขา นี่ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้ว เป้าหมายของฉันต่อไปนี้ก็คือเฉินหยวนเท่านั้น มันก็แน่อยู่แล้วแหละ เขาทั้งหล่อทั้งรวย แถมวัยเนี่ยกำลังดีเลยแหละ นี่ถ้าเป็นคุณลงวัยห้าสิบก็จะลังเลอยู่หรอก ตอนนี้ฉันได้ช่องทางการติดต่อเข้ามาแล้ว ฮิฮิคอยดูเหอะ ฉันจะจีบเขาให้ดู นี่ไม่ใช่ว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วหรอ แล้วไงล่ะ ถ้าเขาตกลงคบกับฉัน แฟนปัจจุบันก็จะกลายเป็นอดีตทันที ฉันจะไล่ไปให้ไกลเลย ตัดภาพมาที่ห้องทำงานของหญิงจื่อ รุ่นพี่หญิงจื่อคะ มีอะไรเหรอ จิงหาน เธอมีอะไรหรือเปล่า คือตอนเนี้ยพี่เป็นคนประสานงานให้กับเฉินหยวนเรื่องธุรกิจใช่ไหม พอดีว่าฉันอยากรู้จักเขาอะแนะนำให้ทีได้ไหม ฮะ นี่เธอพูดเรื่องอะไรอะเธอยังอยู่ปีสองเองนะ คนจะตั้งใจเรียน หรือไม่ก็โฟกัสเรื่องตำแหน่งของเธอให้ดีสิ แล้วทำไมถึงอยากเรียนเรื่องธุรกิจล่ะ ฉันก็คิดว่าตอนนี้ตลาดมันอยู่ในช่วงขาลงอ่ะ ก็เลยต้องเตรียมตัวไว้หน่อย อะไรกันนี่ พูดชักเกือบเชื่อแล้วนะ แต่จะว่าไปจิงหาน เธอก็ออกจากหน้าตาสวยแถมมีเสน่ห์ด้วย เหมาะไปจริงๆสำหรับ อะไรกัน นี่ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ย นี่ฉันคิดว่าเธอเหมาะที่จะเป็นแฟนของเฉินหยวนงั้นเหรอ หยุดคิดดิ คิดอะไรบ้าๆ